Welcome to A Love Note from Gen Z Podcast Podcast ที่จะช่วยให้น้องสร้างความมั่นใจในการเข้าสังคม Be Positive Style แล้วก็เป็น Best version of yourself นะคะ เข้าสู่ EP ที่ 18 แล้วเรามาเปิดจดหมายของน้องซอละกันค่ะ น้องบอกว่าผมมีความสามารถแต่ไม่กล้าที่จะแสดงออก เพราะไม่มั่นใจในบุคลิกภาพของตัวเอง เช่น การแต่งตัวหรือการอยู่ต่อหน้าผู้คนมากๆ ไม่รู้จะอยู่แบบไหน อยากขอคำแนะนำจากพี่โนราหน่อยครับ เพื่อพัฒนาตัวเอง ขอบคุณสำหรับคำถามมากนะคะ น้องซอละก็คืออย่างแรกเลยพี่ว่าเรื่องไม่กล้าจะแสดงออกเนี่ยมันมีผลจากที่เรา ติดโควิดมาแล้วก็เรียนออนไลน์มาเป็นระยะเวลา 2-3 ปีติดๆกัน เรื่องนี้เอฟเฟกต์นักเรียนทุกคนที่เขียนจดหมายหาพี่เลย พี่จะเน้นใน3 topic ให้น้องฟังนะคะ เพื่อตอบคำถามน้องนะ อย่างแรกเลยคือการแต่งตัวใช่ไหมที่น้องกังวล น้องกลับไปดู EP ที่ 9 นะคะ ถ้าพี่จำไม่ผิดเกี่ยวข้องกับเรื่องวิธีการเลือกสีเสื้อผ้าในการแต่งตัว แต่ก็อย่างแรกเลยแหละ ที่พี่อยากจะแชร์ให้น้องฟังก็คือว่าแต่งตัวเราต้องให้เกียรติสถานที่แล้วก็เน้นความสุภาพเรียบร้อย ในเคสนี้พี่จะแนะนำในเรื่องของการเข้าหาผู้ใหญ่เนาะแล้วก็การเข้าไปสมัครงาน ถ้าน้องอ่ะคิดว่ากลัวว่าจะแต่งตัวไม่ดีก็คืออย่าใส่ยีนหรือว่าใส่กางเกงขาสั้นหรือใส่กางเกงขาดขาดไปนะคะ อยากจะให้ใส่กางเกงดำที่น้องแบบเป็นกางเกงนักศึกษาแล้วก็ใส่เสื้อเชิ้ตอาจจะเป็นสีขาวสีเทาหรือว่าสีอะไรก็ได้ที่เป็นสี earth tone เน้นสุภาพเรียบร้อยแล้วก็รองเท้าใส่รองเท้าแบบสไตล์ไปสัมภาษณ์งานอะที่ไม่ใช่แบบเป็นรองเท้าผ้าใบหรือว่าอะไรอย่างเงี้ยพี่ว่าการที่เราให้เกียรติต่อตัวเองนะเวลาเราไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี่ยคนอื่นก็จะมองเราว่าเด็กนี้ดูดีนะอย่างน้อยแต่งตัวสะอาดสะอ้านเสื้อผ้ารีดอย่างแบบเนี้ยบแล้วก็เสื้อผ้าไม่จำเป็นต้องแพงนะคะน้องโซละพี่ว่ามันให้ดูสุภาพเรียบร้อยสะอาดสะอ้านแล้วก็ดูแบบว่า แขนยาวรีดให้มันแบบเนียบๆแค่นั้นน้องก็ดูดีได้ค่ะแล้วก็อย่างที่สองเลยพี่อยากจะเน้นเรื่องของมารยาทในการเข้าสังคม จำวัฒนธรรมไทยไว้ต่อให้พี่อยู่เมืองนอกมาเป็น 10-20 ปีนะพี่ว่าวัฒนธรรมไทยเนี่ยเป็นวัฒนธรรมที่ดีมากเวลาก่อนเข้าหาผู้ใหญ่ก็คือถ้าผู้ใหญ่นั่งอยู่ในห้องก็กรุณาเคาะประตูแล้วก็แบบขออนุญาตนั่งครับแล้วก็พี่อยากจะเน้นเรื่องการไหว้นะคะการไหว้เนี่ยเป็นสิ่งที่ ทำให้คนรักเราโดยที่เราไม่ต้องลงทุนเงินสักบาทเลย เพราะฉะนั้นถ้าเจอผู้ใหญ่หรือว่าเจอคนที่แบบอายุมากกว่า หรืออาจจะคนที่อายุน้อยกว่าก็ได้ ถ้าเรามีโอกาสได้เข้าไปทำงานออฟฟิศ การไหว้เป็นการทักทายอย่างหนึ่ง แล้วก็เป็นการโชว์ว่าเราให้เกียรติแก่ฝ่ายตรงข้ามมากแค่ไหน เพราะฉะนั้นไหว้ไม่ว่าจะคือตอนเด็กๆอ่ะพี่จะมีชื่อเสียงเรื่องการไหว้มากเอาจริง ก็คือแม่พี่บอกว่าลูก ต้องไหว้ทุกคนนะ เพราะแม่พี่ทำงานโรงพยาบาลใช่ไหมพี่ก็ไหว้ตั้งแต่รปภ.หน้าคนที่ดูแลรักษาความปลอดภัยของโรงพยาบาลจนถึงกระทั่งแม่บ้าน เพราะฉะนั้นพี่สังเกตได้ว่าแบบคนค่อนข้างจะรักเราเนาะเวลาเรามีกิริยามารยาทที่ดี มารยาทไทยยังคงใช้ได้นะคะ แล้วก็อย่างสุดท้ายเลยพี่อยากจะให้น้องซอละเนี่ยลองผิดลองถูก ไม่เป็นไรถ้าเราไม่รู้จะแบบว่า วางตัวแบบไหนหรืออะไรยังไง พยายามเอาตัวเองเข้าสังคมให้ได้มากที่สุด แล้วก็แบบต้องกล้าท้าลองอ่ะ เพราะว่าในอนาคตยังไงน้องก็ต้องทำงานกับบริษัทหรือว่าเจอคนใหม่ๆ พี่เชื่อว่าเวลาจะช่วยทำให้น้องอ่ะมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้น อาจจะขอ guideline จากรุ่นพี่ที่เคยทำบริษัทนั้นๆ หรือว่าผู้ใหญ่ที่มีความรู้มากกว่า หรือว่าเข้ามาหาพี่ที่สถาบันได้นะ ถ้าไม่มั่นใจจริงๆ แล้วก็ลองผิดลองถูกค่ะ กล้าที่จะเสี่ยง กล้าที่จะถามผู้ใหญ่ โดยใช้มารยาทในการให้เกียรติซึ่งกันและกัน แล้วก็อ่อนน้อมถ่อมตน ย้ำอีกทีนึงนะ มารยาทไทยยังใช้ได้กับทุกสถานการณ์นะคะ พี่เป็นกำลังใจให้น้องซอล่านะ แล้วก็อย่าลืมใครที่ฟังตามมาจนถึง EP 18 แล้ว ถือว่าเป็นแฟนตัวยงนะ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่นะคะ Have a good night and sweet dream ค่ะ สวัสดีค่ะ